จังหวัดบุรีรัมย์ ดาบตำรวจเกษียณวัย 75 สุดช้ำคนร้ายบุกงัดขโมยของในโกดังกว่า 10 ครั้ง สูญกว่า 200,000 แถมอุจจาระปัสสาวะทิ้งให้ดูต่างหน้า ดาบตำรวจเกษียณวัย 75 ที่บุรีรัมย์ สุดช้ำใจหลังโดนคนร้ายบุกงัดขโมยทรัพย์สินห้องแถวเก่าที่ใช้เป็นโกดังเก็บของมามากกว่า 10 ครั้ง เสียหายไม่ต่ำกว่า 200,000 แถมอุจจาระและปัสสาวะทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า แจ้งความแล้วแต่ยังจับไม่ได้ ย่ามใจมาก่อเหตุเรื่อยๆ จนต้องลงทุนควักเงินจ้างคนมาเฝ้าวันละ 600 บาท ดาบตำรวจสุพจน์ แก้วสิงห์ อายุ 75 ปี อดีตข้าราชการตำรวจเกษียณ สังกัดโรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยนางบุญจิน แก้วสิงห์ อายุ 67 ปี ซึ่งเป็นภรรยา ได้ออกมาร้องขอความช่วยเหลือให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามจับกุมตัวคนร้าย หลังถูกคนร้ายงัดแงะบุกเข้าขโมยทรัพย์สินภายในห้องแถวเก่า ซึ่งปัจจุบันทำเป็นโกดังเก็บของตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลสำโรงใหม่ อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา จนถึงเดือนสิงหาคม มากกว่า 10 ครั้งแล้ว ได้ทรัพย์สินทั้งจำพวกสายไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้า เหล็กแบน สายไฟ บานประตูหน้าต่าง คอมแอร์ 2 ตัว เสื้อผ้า รวมมูลค่าประมาณ 200,000 บาท คาดว่าน่าจะขโมยไปขาย ที่ผ่านมาก็เข้าแจ้งความกับตำรวจในพื้นที่หลายครั้ง แต่ก็ยังไม่สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ จนกระทั่งในวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา คนร้ายก็ย่ามใจบุกงัดเข้าไปลักขโมยของในโกดังอีก แถมยังอุจจาระและปัสสาวะทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าด้วย จากเหตุการณ์ดังกล่าว ตนต้องลงทุนควักเงินจ้างคนมานอนเฝ้า เพราะเกรงคนร้ายจะหวนกลับมาขโมยของในโกดังอีก จากกรณีดังกล่าว ดาบตำรวจสุพจน์จึงได้วอนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเร่งติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว ก่อนที่จะหวนกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก ซึ่งทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปอาจจะขายได้แค่ไม่กี่บาท แต่มันสร้างความเดือดร้อนเสียหายแก่เจ้าของทรัพย์สิน เพราะสิ่งของที่คนร้ายขโมยไป ยังสามารถนำไปใช้กับห้องแถวที่สร้างใหม่ได้ ทั้งยังต้องมาเสียเงินจ้างคนมานอนเฝ้าอีก ถึงวันละ 600 บาทด้วย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเอง ก็อยากจะฝากเตือนประชาชน ให้ระมัดระวังดูแลทรัพย์สินของตนเองให้ดี เพราะขนาดตนเคยเป็นตำรวจคนร้ายยังไม่เกรงกลัวเลย
คือครั้งแรกครับ ครั้งแรกมันจะเข้ามาทางไอ้รั้ว ของไอ้คน ใกล้เคียงนั่นแหละครับ หลังจากเข้ามาเสร็จแล้วมันจะไปงัดหน้าต่าง งัดหน้าต่างเสร็จแล้วมันจะเข้าไปตามห้องแต่ละห้องเลย ไปแต่ละห้องมันจะค้นกระจุยเลย ค้นเสร็จ วันแรกต้องใช้จะพอแล้วครับเอาจนนานแล้ว เอาจนเสร็จแล้วมันก็กลับออกทางเก่า ทางรั้วที่มันตัดครับ เสร็จแล้วมันจะใส่เข่งใหญ่ เข่งใหญ่ครับ ที่เอาไปหมดนะครับใส่เข่งแล้วก็ไปวางไว้ข้างถนนเพราะว่าข้างถนนแต่ก่อนมันรก ผมทางเขายังไม่มาตัดออกตัดอะไรมันรกมันไปซุกไว้2-3 เข่ง จะมีทั้งพวกเลื่อยวงเดือนพวก อุปกรณ์อะไรของไอ้เครื่อง ปักเย็บผ้านี่ ทั้ง โอ้เสื้อผ้าทั้งอะไรไม่รู้กี่ประถาจน 2-3 เข่งจนเต็มนะครับ จนมันเหลือไว้นะ กาว่าจะมาวันหลัง พอดี ผมมาถึงตอนเช้าก็เลย เรียกคนพ่อสวนนี่มา ถามว่าเอ้า มันไม่ใช่แล้วนี่ บ้านมีรอยตัดรอยงัดตามห้องแถวแต่ละห้องนี่ คนกระจุยเลย หลังจากเรารวบรวมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว คิดว่ามันคงจะไม่มาอีก เราก็เก็บของเก็บอะไร พอวันที่สอง มาอีกแล้วทีนี้ งัดแต่ละห้องอีก งัดเสร็จมันจะเข้ามันจะออกทางเก่าก่อน หลังจากวันที่สองที่มันมางัด เอาของไปเยอะแยะแล้ว ลุงกับป้าก็ยังไม่ไปแจ้งตำรวจเพราะว่าลองสืบดูก่อน แต่พอครั้งที่สามทีนี้ครั้งที่สามนี่มาอีกเพราะว่ารั้วที่เข้าสองครั้งนี่ ลุงให้คนงานเขาเอาลวดน้ำนี่ไปล้อมใหม่ไปมัดใหม่ ครั้งที่สามนี่รู้สึกว่าจะหนักแล้วทีนี้ ปีนขึ้นข้างหลังบ้าน ไปงัด กระเบื้องหลังคา เสร็จแล้วลงทางฝ้าเพดานเข้าห้องเครื่องจักร
ใช้วิธีการโรยตัว
โรยตัวลงมาช่วยเร่งติดตามคนร้ายให้ด้วยเพราะว่ามันหลายครั้งแล้ว
ฝากอะไร
และที่ไปแจ้ง ทั้งร้อยเวรทั้งสายสืบ เรื่องก็ไม่คืบหน้าอะไรเลย ผมต้องจ้างคนมานอนเฝ้าทุกคืนทุกคืนมันจะไหวนี้ครับแบบนี้ ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้อีก จ้างคืนละ600อ่ะ
จ้างมานานขนาดนั้นแล้ว
ตั้งแต่วันที่เขางัดนี่แหละ ถ้าไม่จ้างมันก็ต้องเข้าเอาอีกอย่างเมื่อคืนนี้ก็เห็นไหมครับว่าที่ว่า ส่องไฟฉาย
นิวส์24 สุรชัย พิรักษาภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน